เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 11 มกราคม เช้านี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับข่าวที่ต้องบอกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยครับว่านักเตะคนนี้นะเขามึนเขารักสโมสรจริงๆ หรือว่าอยู่เพื่อฟันค่าเหนื่อยหนอๆ 250K ต่อสัปดาห์กันแน่ครับแบบไม่ต้องลงแข่งกันมากมายเมื่อมีรายงานจาก MC Sport สื่อดังของฝรั่งเศสนะครับได้ออกมายืนยันว่าอองโตนี่มาซิยานพร้อมจะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามาในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ ทั้งข้อเสนอของทีมจากซาอุดิอาระเบีย ข้อเสนอจากทีมดังของฝรั่งเศสอย่างโอลิมปิกมาร์เซยและก็รวมถึงเฟเนบาเช่ทีมดังจากตุรกี เขาจะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามาเลยครับเพื่อขออยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจนครบสัญญาอีก 6 เดือน หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ค่อยหาทีมใหม่ในตอนนั้นครับหรือว่าฟลุกๆมาแมนยูไนเต็ดอาจจะเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาให้กับเขาอีกต่างหากซึ่งก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเจรจากับนักเตะและก็เอเย่นในเรื่องของอนาคตของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในเวลานี้ทางกองทัพปีศาจแดงก็มีการยืนยันไปแล้วว่าไม่น่าจะมีการเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญากับอองโตรีมาซยานเพิ่มอีก 1 ปีแต่อย่างใด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวมาซยานน่ะต้องหาทีมใหม่อย่างแน่นอนเลยครับในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ หาเผื่อไว้ก่อนเลย แต่ตัวเขานะก็จะขอสู้ต่อที่นี่อีก 6 เดือนครับซึ่งถ้าเอาตามความถูกต้องนะอองโตรีมาซยานไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะมันเป็นสัญญาที่เขาสามารถเลือกอยู่ต่อกับทีมได้อยู่แล้วแถมหากเลือกย้ายทีมในตอนนี้จะได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมที่แมนยูไนเต็ดยอมจ่ายให้เขาหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันอีกแต่หากว่าทนอยู่อีก 6 เดือนจนครบสัญญาที่กองทัพปีศาจแดงนะครับตัวมาซยานนะก็ยังจะได้ค่าภักดีต่อสโมสรเพิ่มมาอีกแล้วก็ค่อยไปรอย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แถมก็ยังได้ค่าเซ็นกินเปล่าแบบจุกๆอีกต่างหากนะครับก็ต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับสำหรับอองโตนี่มาซยาน ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดโดยล่าสุดครับก็ต้องบอกว่าสร้างเสียงฮือฮาได้อีกแล้วเมื่อกองหน้าวัย22 ปีรายนี้เขย่าเวทีลาลิกาสเปนด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสเปนไปครองด้วยผลงาน 1 ประตู 1 แอสซิสต์ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับและถึงแม้ว่าผลงานการมีส่วนร่วมกับประตูน่ะอาจจะน้อยก็จริงแต่ถ้าว่าผลงานการมีส่วนร่วมกับทีมก็ต้องบอกว่ามหาศาลเลยครับช่วยเกตาเฟ่นะคว้าชัยไป 2 เกมในเดือนธันวาคมทั้งแมตช์กับบาเลนเซียและก็เซบียาแถมในเกมกับแอตเลติโกมาดริดก็มีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตูจนทีมนะบุกไปแบ่งแต้มที่ถ้ำหมีออกมาได้สำเร็จและอันดับในลีกตอนนี้นะครับก็ช่วยทีมเล็กๆอย่างเกตาเฟ่รั้งอยู่ที่ 8 ของตารางคะแนนลาลีกาได้สำเร็จด้วยรายงานต่อมายังอยู่กับเรื่องของเมสันกรีนวูดเช่นเดิมนะครับมากันที่รายงานของ Daily Mail สื่ออังกฤษกันบ้างโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแห่ง INEOS นะครับเป็นแฟนตัวยงของเมสันกรีนวูดและก็มองว่าตัวรุกวัย22 ปีรายนี้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดแห่งยุคคนหนึ่งเลยครับโดยทาง INEOS นะหวังจะนำตัวเมสันกรีนวูดกลับมาโลดแล่นที่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งและพวกเขาก็ไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมนักเตะรายนี้ถึงจะกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปไม่ได้ครับนอกจากนี้ INEOS ก็ยังมองว่าเคสของเมสันกรีนวูดนะมันก็คล้ายๆกับเคสของเอริคคันโตนาเมื่อปี 1995 หรือว่าเกือบ 30 ปีที่ผ่านมานะครับที่เขาไปกระโดดถีบใส่แฟนบอลของคริสตัลพาเลสจนโดนแบนยาวไปถึง 8 เดือนแต่กับเคสของกรีนวูดเขาก็โดนพักงานไปแล้วกว่า 1 ปีแถมถูกปล่อยให้ทีมเกตาเฟ่จากสเปนยืมตัวไปใช้งานอีก 1 ซีซั่นด้วยและทุกอย่างครับมันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับความผิดของเมสันกรีนวูดและแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดหรือว่าแฟนบอลในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ควรจะให้โอกาสเขากลับมาได้แล้วด้วย ต่อกันที่เรื่องของเจดอนซันโชกันนะครับโดยจากรายงานของฟลาบิซิโอโรมาโนที่ได้ออกมาคอนเฟิร์มในช่วงก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงปล่อยตัวเจดอนซันโชให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือน ค่ายืมตัว 4 ล้านยูโร โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงเข้าไปด้วย ส่วนทางดอร์ทมุนด์จะจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนจากที่รับกับแมนยูไนเต็ดและเจดอนซันโชก็กำลังจะบินไปยังเยอรมนีครับซึ่งกับล่าสุดในข่าวดังกล่าวนะครับในช่วงเช้ามืดวันนี้ครับทางเจดอนซันโชน่ะก็ landing ถึงเมืองเบียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนกลับสู่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนตามที่ข่าวออกมาก่อนหน้า และตอนนี้ครับก็เหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นด้วย นอกจากนี้ครับก็มีการระบุว่าแนวรุกทีมชาติอังกฤษนะก็กลับมาเปิด account อินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง หลังจากปิดใช้ไปพักหนึ่ง พร้อมกับรูปโปรไฟล์ที่ตัวเขาเองเนี่ยสวมยูนิฟอร์มของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์และก็ยังได้มีการไปกดไลค์ทวีตของฟลาบิซิโอโรมาโนที่ไปยืนยันการย้ายทีมของเขาอีกต่างหากครับ ซึ่งโรมาโน่เนี่ยก็ระบุว่าดอร์ทมุนด์จะจ่ายค่ายืมตัวและก็แบกค่าเหนื่อยบางส่วนของปีกวัย23 ปีรายนี้เอาไว้ ซึ่งรวมทั้งหมดนะครับมีมูลค่าที่ประมาณ 4 ล้านยูโร และคาดว่าการตรวจร่างกายนะครับจะเกิดขึ้นภายในวันนี้แหละ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับกองหน้าดาวรุ่งของทีมอย่างโจฮูกิลกันบ้างโดยล่าสุดนะครับมีการยืนยันออกมาแล้วว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศอย่างเป็นทางการต่อการขยายสัญญากับโจฮูกิลกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีของทีม ออกไปจนถึงปี 2026 พร้อมกับมีออปชั่นขยายสัญญาอีก 12 เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากสัญญาเดิมของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับและนอกจากนี้ครับก็มีรายงานต่อเลยว่าทางกองทัพปีศาจแดงเตรียมจะปล่อยตัวโจฮูกิลเนี่ยไปหาประสบการณ์อีกครั้งในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง และสโมสรที่ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับคือเปอร์ตันอัลเบียนทีมจากลีกวันอังกฤษนั่นเองสำหรับโจฮูกิลนะครับยังไม่เคยลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ให้กับสโมสร แต่ทว่าในซีซั่นนี้เขาก็ถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองทีมของเอริค เทนฮากไปแล้ว 4 เกมด้วยกัน ส่วนในซีซั่นก่อนโจฮูกิลก็เคยถูกปล่อยยืมตัวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับกับทีมอัลทรินส์แฮมซึ่งเป็นทีมนอกลีกโดยตอนนั้นลงสนามไป 7 เกมยิงได้ 1 ประตู จากนั้นเขาก็กลับมาปรีซีซั่นกับแมนยูไนเต็ดตามเดิมนะครับ แล้วก็ยิงประตูใส่ลีดส์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องที่นอร์เวย์ด้วย ส่วนกับผลงานในช่วงครึ่งซีซั่นนี้นะครับโจโฮกิลเนี่ยลงเล่นให้กับทีมสำรองของทีมเป็นส่วนใหญ่ และก็ยิงไป 7 ประตู และก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่เป็นประจำนะครับ และการฝึกซ้อมของเขานะก็ทำให้เอริค เทนฮากเกิดความประทับใจ จนสุดท้ายสโมสรก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขานั่นเองครับ รายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของฮันนิบาลเมชบรีกันบ้างครับดีจากรายงานของ Manchester Evening News ได้ออกมาระบุว่าเซบีย่าทีมดังจากสเปนกำลังเดินหน้าอย่างหนักเลยครับเพื่อหวังจะยืมตัวฮันนิบาลเมชบรีไปร่วมทีมให้ได้ในรูปแบบสัญญายืมตัวช่วงเดือนมกราคมนี้ถึงแม้ว่าจะเจอคู่แข่งสำคัญอย่างเอเวอร์ตันนะครับโดยพวกเขาเนี่ยเริ่มการเจรจากับแมนยูไนเต็ดไปบ้างแล้วและพวกเขาก็มั่นใจด้วยว่าจะสามารถตกลงยืมตัวกองกลางวัย 20 ปีรายนี้ได้สำเร็จด้วยครับสำหรับฮันนิบาลเมชบลีนะครับทางกองทัพปีศาจแดงเพิ่งใช้ออปชั่นขยายสัญญากับเขาออกไปอีก 1 ปี และตัวเขาก็มองถึงโอกาสลงสนามที่มากขึ้นในช่วงครึ่งซีซั่นหลังดังนั้นเขาจึงคาดหวังถึงการย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงนี้แหละครับและการการันตีจำนวนนัดลงสนามของเขาถึงการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยครับเรามาปิดท้ายกันที่รายงานของไมค์คีแกนนักข่าวจาก Daily Mail กันนะครับโดยจากรายงานได้ออกมาระบุว่าเซอร์จิม แรดคลิฟและก็กลุ่มทุนจาก INEOS นะครับใกล้จะได้ตัวหัวหน้าฝ่ายซื้อขายคนใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับหลังจากความคืบหน้าการดึงตัวพอลมิเชลให้เข้ามารับตำแหน่งนี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นและทาง INEOS นะครับก็มั่นใจด้วยว่าทุกอย่างจะแล้วเสร็จในอีกไม่ช้าก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการต่อมาเลยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม